หลุดรถยนต์ซีดานจาก BYD อีกหนึ่งรุ่นวิ่งทดสอบในประเทศไทย หรือทาง Rêver BYD Thailand จะนำมาเสริมทัพเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาด สำหรับ EP นี้นะครับ ทางเราก็ไปเจอการอัปเดตจากทาง iMoD EV ซึ่งได้ออกมาเผยภาพ Spy Shot รถยนต์ไฟฟ้าซีดานรุ่นใหม่จากทาง BYD นะครับ ที่พลางตัววิ่งทดสอบในประเทศไทย ซึ่งทาง iMoD นะครับ ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็น BYD QIN L ขุมพลัง EV หรือว่าไฟฟ้าล้วน ซึ่งในภาพนะครับยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย ซึ่งทางเรานะครับก็แอบสงสัยว่าทำไมทาง BYD ถึงนำ BYD QIN L เข้ามาวิ่งทดสอบในประเทศไทย หรืออาจจะเปิดตัวในประเทศไทยในอนาคต ซึ่งในช่วงที่ BYD QIN L ทำการเปิดตัวในจีนนะครับ ได้เปิดตัวพร้อมกับรถยนต์ซีดานในฝั่งของ Ocean Series อย่าง BYD Seal 06 ซึ่งส่วนใหญ่นะครับทาง BYD มักจะนำฝั่งของ Ocean Series ในการทำตลาดต่างประเทศมากกว่า ซึ่งทั้ง BYD QIN L และ BYD Seal 06 นะครับ ก็มีการใช้โครงสร้างรวมถึงเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน ไม่ว่าจะรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน หรือแม้กระทั่งขุมพลัง Plug-in Hybrid แต่จากภาพ Spy Shot นะครับ ก็พอจะยืนยันคร่าวๆได้ว่า รถยนต์ที่ใช้วิ่งทดสอบในประเทศไทยนี้นะครับ เป็น BYD QIN L ด้วยความที่เป็นหน้าแบบ Dragon Face รวมถึงคาแรคเตอร์ของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับ BYD QIN L DMI และดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ ถึงแม้ว่าจะถ่ายออกมาได้ไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มาจาก iMoD นะครับ ก็น่าจะยืนยันได้ว่ารายละเอียดต่างๆ ที่ทางเขาได้อธิบายออกมานะครับ ก็มีความคล้ายกับ BYD QIN L DMI เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย คอนโซลกลาง จอกลาง ลักษณะของช่องแอร์ หัวเกียร์ และปุ่มต่างๆ สำหรับ BYD QIN L นะครับ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นย่อยของ BYD ฉิน โดยมีการตกแต่งและออกแบบให้มีความหรูหราและแพงกว่า BYD ฉิน Plus ซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid DMI นะครับ ได้เปิดตัวพร้อมกับ BYD Seal 06 DMI ซึ่งดีไซน์ภายนอกนะครับ มีการปรับให้ดูมีความพรีเมียมและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ซึ่งในส่วนของชุดไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบ Full LED Dragon Eye Aero Feature พร้อมไฟ DRL ซึ่งลักษณะการออกแบบนะครับ จะยาวกว่าชุดไฟหน้าของ BYD ฉิน Plus และคั่นกลางระหว่างไฟหน้าทั้งสองฝั่งด้วยคำว่าฉิน ถัดลงมานะครับ จะเป็นกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สำหรับรุ่น DMI และลิ้นกันชนนะครับ มีการตกแต่งด้วยชุดโครเมียม แตกต่างจากรุ่น EV ล้วนนะครับที่กันชนหน้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูคว่ำและกระจังหน้าก็จะเป็นแบบปิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีเส้นสายตัวถังที่เรียบหรู ซึ่งมีการออกแบบเส้นตัวถังให้ดูคมชัด และมีความต่อเนื่องตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถ โดยรุ่น DMI นะครับจะเป็นมือจับประตูแบบปกติ ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนก็จะเป็นมือจับประตูแบบเรียบติดกับตัวถัง และแนวหลังคานะครับก็ทำเป็น slope ลาดไปยังท้ายรถสไตล์ fastback เสริมคิ้วโครเมียมตามหน้าต่างบานข้าง ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นการออกแบบชุดไฟ LED ซ้อนกันเพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้น โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเชือกถักของจีน ซึ่งมิติตัวถังของ BYD QIN L DMI นะครับจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,495 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,790 มิลลิเมตร พร้อมล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ส่วนการออกแบบดีไซน์ภายในของ BYD QIN L นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดทิวทัศน์ของจีน ซึ่งจอควบคุมนะครับจะมีขนาด 8.8 นิ้ว ส่วนจอกลางนะครับจะมีขนาด 15.6 นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน คอนโซลกลางติดตั้งคันเกียร์แบบยืดหดได้ ที่เรียกว่า BYD Heart โดยออกแบบลักษณะคันเกียร์นะครับเป็นแบบคริสตัล และมีปุ่มควบคุมต่างๆ รอบคันเกียร์ นอกจากนี้นะครับยังมีการติดตั้ง Wireless Charger ที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของ ส่วนระบบความบันเทิงนะครับก็จะมีเครื่องเสียง 6 ตำแหน่ง พร้อมไฟ Ambient ในเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะนะครับสำหรับ BYD QIN L DMI จะมาในรูปแบบเดียวกับ BYD Seal 06 นั่นก็คือเครื่องยนต์ DMI Generation 5 โดยเป็นเครื่อง 1.5 ลิตร ให้พละกำลัง 99 แรงม้า แรงบิด 126 นิวตันเมตร พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลัง 215 แรงม้า และมีแบตเตอรี่ให้เลือก 2 ความจุนะครับ โดยอยู่ที่ 10.08 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกล 80 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และ 15.87 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกล 120 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ เคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 2.9 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือราวๆ 34.4 กิโลเมตรต่อลิตร มาตรฐาน NEDC ซึ่งเครื่องยนต์ DMI Generation 5 นะครับ มีการควบคุมการจัดการพลังงานด้วย AI และยังมีระบบอัจฉริยะช่วยเหลือการขับขี่ D-Pilot L2 ส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Multi Four Link E-Type ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ด้วยพละกำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์ หรือ 216 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง BYD QIN L รุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับ ยังไม่มีการเปิดตัวและเปิดเผยสเปคอย่างเป็นทางการในประเทศจีน แต่ก็คิดว่า BYD QIN L สเปคจีนนะครับสำหรับรุ่นไฟฟ้าล้วน ก็อาจจะใช้แพลตฟอร์ม BYD e Platform 3.0 Evo เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของ BYD อีกหลายรุ่น และหากมีข่าวคราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมาของ BYD QIN L ในประเทศไทยนะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ BYD ในฝั่งของ Dynasty Series นะครับ ก็มีเพียง BYD หยวนที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย และเปลี่ยนชื่อนะครับ โดย byd yuan Plus ได้เปลี่ยนชื่อเป็น BYD Atto 3 และอาจจะมี byd yuan Up อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เข้ามาวิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้ว และอาจจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ โดยเปลี่ยนชื่อเป็น BYD Atto 2 และถ้าหาก BYD ฉินเข้าไปทำตลาดในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยนะครับ คิดว่าจะมีการเปลี่ยนชื่ออีกหรือไม่ และคิดว่าเป็นชื่ออะไรกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา Neotech Thailand.